สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเปิดอนุญาตให้ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับสำหรับใครที่โหลดแอป พวกแอปจาก Google มานะครับ แล้วมันติดตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องไปเปิดตรงนี้ของมือถือของเรานะครับ วิธีการเปิดนะครับ ให้ไปที่การตั้งค่าของมือถือเรานะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาหาตรงคำว่าปกป้องความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ การอนุญาตพิเศษตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนี่ครับ ตัวนี้นะครับ กดไปนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนหาตรงคำว่า ความปลอดภัยตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเปิดนะครับ ตัวนี้ครับ ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนี่ครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เวลาที่เราโหลดแอปจาก Google หรือแอปภายนอกนะครับ มันก็สามารถติดตั้งได้นะครับ แต่เราก็ต้องเช็คแอปดีๆนะครับ ว่าแอปนั้นมีไวรัสอะไรหรือเปล่านะครับ ต้องดูความน่าเชื่อถือมันด้วยนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ